ถ้าไม่มีศิษย์เก่าก็จะไม่ได้เห็นเท่าไหร่ ธนาคารผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 10 นะครับ ผู้ร่วมแถลงข่าวที่จะให้
เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็อยากจะกราบเรียนว่า คนสุรินทร์
เบิกบานโดยมีพลายทองใบเป็นมัสคอตนะครับ กีฬาที่เราจะจัดการแข่งขันมีอยู่สำนักนันทนาการหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุรินทร์และ
นะครับ มีปราสาทเรามีจริงๆแล้วจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีปราสาทจำนวนมาก
ท่านผู้อำนวยการสำนักการกีฬานะคะ แล้วก็สื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ ซึ่งการประกวดคาราโอเกะเนี่ยแบ่งเป็น9ชนิดกีฬากับกีฬาที่เรียกว่ากีฬาสาธิตนะครับ ก็ได้แก่กรีฑานะครับ เราจะจัดการแข่งขัน
หลังจากนั้น ในฐานะที่เรา มีความเป็น
นันทนาการนะคะ วิทยาศาสตร์การกีฬา แล้วก็รวมถึงการพัฒนาบุคลากรการพละศึกษาและการกีฬา ในส่วนนี้นะคะก็นอกจากว่าเราเรื่องทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือสุดท้ายมันจะไปลงที่เกมแห่งสุขภาพ
ภาคอีสานซึ่งปีนี้ทางนครราชสีมาจะเป็นเจ้าภาพนะครับ ส่วนทางด้านกรมพละศึกษาครับมาที่
สอนแสนใหม่ ผู้อำนวยการสำนัก การกีฬา กรมศึกษา
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่ได้ให้เกียรติกับจังหวัดสุรินทร์
ยิ้มไว้ต้อนรับนักกีฬาและก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ เราพร้อมรับเต็มที่ด้วยไมตรีจิตและมิตรภาพเป็นที่รวมของช้างนะครับของจังหวัดสุรินทร์ชมวิถีคนกับช้างอำเภอท่าตูมหมู่บ้านทอผ้าไหมบ้านท่า
มาอยู่มากินมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่คือภาพรวมที่เขาว่าสุรินทร์เกมนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็คงจะเห็น มัสคอตนะครับช้างทองใบ
สนามที่จะจัดการแข่งขันที่จะใช้สนามกีฬาศรีนรงค์ซึ่งเป็นสนามกีฬาของจังหวัด และสนามเราเน้นสุขภาพพลานามัยความสุขความเบิกบาน นะครับทั้งร่างกายและจิตใจของผู้สูงอายุซึ่งนั้นจะเป็นสีสันให้คนรุ่นใหม่ได้เดินตามรอยคำขวัญในการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ก็คือเกมแห่งสุขภาพและความเบิกบาน
ภาพรวมของการที่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ในการจัดการแข่งขันกีฬา และนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย
งามพร้อมวัฒนธรรมนะครับ ในส่วนตัวผมเองก็คงจะพูดนะครับถึง ลักษณะถึง ข้อดีหรือถึงลักษณะเด่นนะครับของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ตาม 2559 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 กรกฎาคม 2559 นะครับ ซึ่งเรามีกีฬาจำนวนทั้งสิ้นนะครับ เรามีวัฒนธรรมหลากหลายนะครับ ชาวกุยชาวเขมรชาวสุรินทร์ครับ เพราะฉะนั้นในนามจังหวัดสุรินทร์คือความเบิกบาน และก็มีริ้วเส้นสี รูปคนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างมีความสุข ก็คือเน้นการออกกำลังกาย นะครับ อย่างให้มีความเบิกบานแจ่มใสนะครับ เป็นการแสดงถึงเกมการกีฬาแข่งขันที่สร้างสุขภาพของผู้สูงอายุและก่อให้เกิดความ โดยเราใช้ชื่อการแข่งขันครั้งนี้ว่าสเรนเกมนะครับ คำว่าสเลนไทยของชาวสุรินทร์ให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ พร้อมที่จะรองรับการจัดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการในครั้งนี้ นอกจากนั้นแล้วยังจะพร้อมที่จะเปิดเมืองสุรินทร์